นอนได้แล้ว
นี่ไลฟ์ไหนอะ
จะลงแล้วเนี่ย ทุกคนตอนนี้ใจผมเกือบล้านแล้วขอใจล้านแล้วผมไปเลย เอาหน่อยเบา ขอใจให้บอยหน่อย
ทุกคนขอใจหน่อยค่ะล้านหนึ่ง
สงสารให้บอยหน่อยสงสารเฮียหนูหน่อยเร็ว
ใช่หนูอยากนอนแล้วค่ะตอนนี้
เร็วทุกคนถ้าเกิดผมได้ล้านผมว่าจะให้วันใหม่ใส่ยอมใส่สายเดียวเออเร็วทุกคนเร็ว
เอ้ยทุกคนช่วยกดนะคะช่วยกันหน่อย
แย่ไม่ได้ ทุกคนเมื่อวานวันใหม่มาขอผมใส่สายเดียวทุกคน แล้ววันนี้ออกไปเที่ยวใส่ชุดนะถ่ายรูปมาให้บอยดูปะเนี่ย
กลายเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่ารักเอามากๆเลยแหละคุณผู้ชมค่ะสำหรับโมเมนต์นะคะของคู่พี่น้องอย่างเฮียบอยนะคะแล้วก็น้องสาวคนเล็กของบ้านฉัตรบริรักษ์อย่างน้องวันใหม่ค่ะก็จากช็อตเมื่อสักครู่นี้แหละนะคะเป็นคลิปช่วงที่เฮียบอยนะคะออกมาไลฟ์สดกับน้องวันใหม่คุณผู้ชมซึ่งบางช่วงบางตอนนะคะในการไลฟ์สดเองเนี่ยเฮียบอยนะคะก็ได้มีการบอกนะคะว่าทุกคนใจผมเนี่ยเกือบล้านแล้วนะคะขอใจหน่อยพร้อมกันนี้นะคะเฮียบอยยังมีการ pan กล้องนะคะไปหาน้องสาวคนเล็กอย่างน้องวันใหม่ให้ช่วยขอใจหน่อยนะคะและเฮียบอยเนี่ยยังบอกอีกด้วยนะคะว่าเดี๋ยวถ้าได้เนี่ยจะให้วันใหม่ใส่สายเดียวด้านน้องวันใหม่ของเรานะคะก็เลยรีบพูดขึ้นมาเลยนะคะว่าเอ้ยทุกคนนะคะช่วยกดหน่อยค่ะช่วยกันหน่อยคุณผู้ชมแต่ใดๆค่ะเมื่อน้องวันใหม่พูดแบบนี้แล้วเฮียบอยเนี่ยก็ท่าทีนะคะห่วงน้องสาวซะแล้วนะคะบอกว่าไม่ได้คุณผู้ชมค่ะพร้อมกันนี้เฮียบอยเนี่ยก็ยังได้เล่าถึงนะคะที่น้องวันใหม่มาขอเฮียบอยนะคะใส่สายเดี่ยวอีกด้วยอะยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมคลิปเต็มๆนี้ของเฮียบอยกับน้องวันใหม่กันค่ะ
นอนได้แล้ว
นี่ไลฟ์ไหนอะ
จะลงแล้วเนี่ย ทุกคนตอนนี้ใจผมเกือบล้านแล้วขอใจล้านแล้วผมไปเลย เอาหน่อยเบา ขอใจให้บอยหน่อย
ทุกคนขอใจหน่อยค่ะล้านหนึ่ง
สงสารให้บอยหน่อยสงสารเฮียหนูหน่อยเร็ว
ใช่หนูอยากนอนแล้วค่ะตอนนี้
เร็วทุกคนถ้าเกิดผมได้ล้านผมว่าจะให้วันใหม่ใส่ยอมใส่สายเดียวเออเร็วทุกคนเร็ว
เอ้ยทุกคนช่วยกดนะคะช่วยกันหน่อย
แย่ไม่ได้ ทุกคนเมื่อวานวันใหม่มาขอผมใส่สายเดียวทุกคน แล้ววันนี้ออกไปเที่ยวใส่ชุดนะถ่ายรูปมาให้บอยดูปะเนี่ย ทุกคนใครเข้ามานะฮะขอจอขอใจหน่อยจ้าขอจอขอใจหน่อยนะจ้าทุกคน ตอนนี้ popular อันดับW team W team ขอบคุณนะครับ เข้ามาขอใจส้มคนละหนึ่งใจนะจ๊ะ เฮ้ย จริงเหรอ ตอนนี้ อ๋อไม่ใช่ ลีกดิวิชั่น2ตอนนี้ผมอยู่ดิวิชั่นอะไรอ่ะ เฮ้ย อยู่ดิวิชั่น2เหรอ บ้าน่ะ ไหนดูซิ
โน23
เราไม่ใช่โธ่เอ้ย Daily Rank Daily Rank
ก็เรียกได้ว่าคุณผู้ชมคะสำหรับช็อตเมื่อสักครู่นะคะเฮียบอยเนี่ยห้ามเด็ดขาดเลยนะคะห้ามน้องสาวใส่สายเดี่ยวค่ะ ท่ามกลางแฟนคลับนะคะ เข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย ทั้งบอกนะคะว่าวันใหม่ใส่สายเดี่ยวไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเฮียบอยร้องไห้ หวงหนักมากขนาดคุณเฟย์ยังไม่เว้นนะคะ ไม่ใส่ดีแล้วน้องวันใหม่ไปใส่ตอนอายุ 20 นะคะ เชื่อพี่บอยนะลูก ขนตาเฮียบอยปังมากแม่ นอกจากนี้แฟนคลับคนอื่นๆนะคะ ก็เข้ามาคอมเมนต์ต่อด้วยเหมือนกันค่ะ บอกนะคะว่าเฮียไม่ให้น้องใส่ น้องเฮียน่ารักมากนะคะ เฮียเป็นห่วงน้องค่ะ เฮียบอยกับน้องวันใหม่น่ารักสุดๆนะคะ เฮียหน่องเฮียพัดด้วยค่ะ ตอนแรกว่าจะกดนะคะ พอบอกว่าให้ใส่สายเดียวเลยมือค้างเลย แต่งตัวเรียบร้อยน่ารักน่ารักดีแล้วค่ะ แต่งตัวเรียบร้อยดีแล้วแหละน้องวันใหม่เชื่อเฮียบอยเขานะคะ และก็มีอีกหลายตอนหลายคอมเมนต์นะคะ จากแฟนๆคุณผู้ชมคะที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ ถึงโมเมนต์ความน่ารักน่ารักนี้ของเฮียบอยกับน้องวันใหม่อะค่ะ